ก็สวัสดีนะครับนิสิตทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับในการศึกษา online นะครับในสัปดาห์นี้นะครับนะครับ อาจารย์ก็มีชุดนะครับสำหรับให้นักนิสิตเนี่ยได้ศึกษานะครับเป็นวิดีโอทั้งหมด สี่ วิดีโอด้วยกันนะครับ ก็จะให้นิสิต ทยอยดูนะครับทีละวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับจนครบวิดีโอทั้งหมด สี่ วิดีโอนะครับแล้วในวิดีโอนั้นก็จะ ให้นักนิสิตเนี่ยได้นะครับ ได้ทำ Mind map แล้วก็ได้ทำสื่อทำมือตรงนั้นนะครับสำหรับ ใน ตัววิดีโอแรกเลยนะครับก็เป็นวิดีโอแนะนำอันนี้นะครับแล้ววิดีโอที่สองเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการออกแบบ สื่อและหลักการออกแบบของ ADDIE Model นะครับตรงนั้นที่อาจารย์ได้บรรยายไว้แล้วนะครับอีกสองวิดีโอนะครับก็เป็นตัวอย่างของสื่อทำมือนะครับและวิดีโอสุดท้ายนะครับเป็นตัวอย่างของการนำเสนอ สื่อทำมือนะครับโดยในการศึกษา online นี้นะครับก็จะให้นิสิตเนี่ยทำเป็นงานเดี่ยวนะครับแล้วเมื่อทำสื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะให้นิสิต นำเสนอโดยผ่านวิดีโอนะครับอาจจะใช้ โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอของเราในการนำเสนอแล้ว อัพวิดีโอขึ้นใน YouTube แล้วก็ส่งลิงก์เข้ามาที่ห้องเรียน online ของเรานะครับคราวนี้นะครับในการทำสื่อทำมือนะครับในหลักการของ ADDIE Model ในการทำสื่อนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างให้ดูนะครับนะครับใน ในการที่เราจะทำ Mind map ตัวนี้มาก่อนนะครับก็เราจะมีเรื่องสื่อมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ เราจะต้องวิเคราะห์ถึงผู้เรียน นะ วิเคราะห์ ผู้เรียนเรานะครับว่าจะเป็นกลุ่มไหนอย่างเช่นอาจจะเป็นป สาม ถึงป สี่ นะครับนะครับหรือว่าเราระบุไปเลยก็ได้ว่าเป็นผู้เรียนที่จะเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะครับและวิชา วิชาที่เราจะใช้สอนนะครับ เป็นวิชาอะไรนะครับแล้วในนี้นะครับอยากให้เราระบุหน่วยของการเรียนการสอนในวิชานั้นด้วยนะครับ นะครับอ่า อ่าพอวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับก็ เป็นขั้นตอนของการออกแบบและนะตรงนี้เราต้องมีแนวคิดและวัตถุประสงค์ในการออกแบบเราว่าสื่อที่เราออกแบบเนี่ยเราออกแบบไปเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึง เรื่องอะไรแล้วได้ ฝึกปฏิบัตินะครับใน การเรียนของเราเนี่ยเกี่ยวกับแบบไหนนะครับก็จะเป็นแนวคิดและ วัตถุประสงค์นะครับ นะครับก็นะครับ มีแนวคิดและวัตถุประสงค์ตรงนี้ในส่วนของการออกแบบนะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสื่อนะครับ ในการพัฒนาสื่ออันเนี้ยก่อนที่เราจะเอาสื่อไปใช้เนี่ยเราต้องมีการทดลองใช้ก่อนกับกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มตัวอย่างกลุ่มที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ ผู้ที่จะเรียนนะครับถ้า อย่างเราเนี่ยอาจจะให้เพื่อนหรือว่าในบ้านของเรามีเราอาจจะมีพี่น้องนะครับมีหลานๆนะที่อยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกับสื่อที่เราจะใช้ในการเรียนเนี่ยให้ลอง ลองปฏิบัติลองเล่นสื่อ อันนี้ก่อนนะครับว่ามันมี สิ่งที่จะต้องแก้ไขหรือพัฒนาอย่างไรบ้างนะถ้าเกิดกลุ่มกลุ่มที่เราไปทดลองเนี่ยเเขาใช้ได้เขาเขาใช้แล้วรู้สึกว่าเออมัน ไม่สับสนอะมันมันทำแล้วมันมันทำแล้วมีประโยชน์ขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะนำสื่อนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนเราได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปใช้นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับการนำไปใช้เนี่ยอยากให้นิสิตเนี่ยบอกขั้นตอนวิธีการใช้สื่อของเรานะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นการเกริ่นนำก่อนนะครับแล้วก็ให้ ผู้เรียนเนี่ยลองแบ่งกลุ่มกันนะครับในการ ใช้สื่อหรือเป็น ให้ทำเป็นแบบรายบุคคลก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้สื่อเนาะ ใช้สื่อนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ อ่า step ต่อไปเลยนะครับสุดท้ายแล้วสำคัญมากๆนะครับก็จะเป็นการประเมินผลนะครับ อ่า ประเมินผลนี้มันจะสามารถประเมินทั้งผู้เรียนและประเมินถึงสื่อที่เราใช้ได้ด้วยนะครับว่า ตัวสื่อที่เรานะครับนำไปให้ ผู้เรียนได้ใช้เนี่ยมัน ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไหมนะครับในการประเมินผลก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมานะครับว่าในการใช้สื่อแล้วนะครับแล้วลองทดสอบ จากเนื้อหาแล้วเนี่ย ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะ นำความรู้หรือการปฏิบัติจากสื่อเนี่ย ไป ทดสอบแล้วมี คุณภาพแค่ไหนนะครับอย่างเช่นเราอาจจะให้เกณฑ์ว่า มากที่สุดนะครับ มากนะครับ พอใช้อ่าดีดีนะครับ พอใช้ ปรับปรุงนะครับ หรืออาจจะเป็นผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็อยู่ที่เรากำหนดนะครับในตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Mind map ที่อยากให้อานิสิตเนี่ยทำส่งมาก่อนนะครับสื่อนี้เราสามารถที่จะตั้งชื่อได้เลยนะครับว่าเป็นสื่อ เกี่ยวกับวิชาอะไรตรงนี้นะครับเรื่องอะไรนะครับ นะครับตรงนี้เลยนะครับ ก็เมื่อนิสิตได้ศึกษานะครับ วิดีโอทั้งหมดแล้วนะครับ ในนะครับ ในห้องของห้องเรียนเราเนี่ยอาจารย์ก็ได้บอกขั้นตอนแล้วว่าเราจะทำ Mind map เนี่ยส่งใน กำหนดวันส่งเนี่ยในสัปดาห์ไหนบ้างนะครับก็ในสองสัปดาห์ที่จะเรียนนะครับก็สัปดาห์แรกให้ส่ง Mind map ก่อนสัปดาห์ที่สองนะครับก็ให้นิสิตได้ลงมือทำสื่อเลยแล้วก็นำเสนอนะครับโดยกำหนดวันสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่ ที่อาจารย์ได้เขียนไว้แล้วที่ห้องเรียน online ของเรานะครับเพราะยังไงก็นิสิต ศึกษาแล้วก็เข้ามา จัดทำส่งนะครับตามกำหนดการนะครับ ยังไงนะครับนิสิตเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เราเนี่ยเช็คชื่อที่ช่องแสดงแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับโดย พิมพ์ชื่อนามสกุลจริงเอาไว้นะครับเพื่อยืนยันว่าเราได้เข้ามาศึกษา ที่ห้องเรียน online แล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์ก็นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ